สวัสดีครับ ต้อนรับคุณเข้าสู่ B-inside นะครับในงานบางกอก International Motor Show นะครับ แล้วก็วันนี้เจอกับพี่พัฒนะครับ นานๆผมเจอพี่พัฒทีหนึ่งแล้วก็เจออีกทีหนึ่งก็มาเจอกันที่การเปิดตัวของ dax เลยนะครับ
ครับผม
วันนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่พัฒมาเล่าเรื่อง dax สั้นๆ ง่ายๆ แต่ว่าที่สำคัญ point ก็คือประเด็นราคากันเลยดีกว่านะครับ โอเค พี่พัฒเล่ายาวให้เลยครับ
สวัสดีครับคุณบ๊อบนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ dax เปิดตัว 2 สีครับ คือสีแดงกับสีเทาครับ
ฮะ
และราคา โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ราคาเปิดมาแบบไม่ซื้อไม่ได้ ราคาเท่า CT 125 ครับ 84,900 บาทครับ เปิดมา 2 ราคาครับ
อือหือ
ราคาแรกรถ standard ครับ 84,900 บาท และราคาที่เป็นรถแต่งครับ
โอ้โหราคาดีมาก
combo set ออกมาเลยนะครับ
โอเค มีอะไรบ้างครับ
106,900 บาท
โอ้โหราคาดีมาก
นะครับ 21 รายการสำหรับของแต่งที่แบบเทพๆ ใส่เข้าไปรับรองเลยว่าไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแล้วเห็นปึ้ง โอ้โห
เดี๋ยวผม insert เข้าไปให้ครับ ไม่ต้องห่วงครับ แฟนๆ ในช่อง B-inside นะครับ เรื่องป้ายยาเดี๋ยวจัดให้ครับ <laughs> โอเค ขอบคุณพี่พัฒมาก นานๆเจอกันที
หลังจากที่ ผมเองนะครับไปที่งานบางกอก International Motor Show มานะครับ point หลักๆเนี่ยก็คงไปดู Honda Dax นะครับ เพราะว่าในช่องผมก็ตาม Honda Dax มาค่อนข้างจะนานนะครับ ตั้งแต่เป็นช่วงของ Rumor นะครับ ประวัติโดยคร่าวๆเนี่ยผมเคยพูดถึง Honda Dax เอาไว้ตอนที่เทปที่เป็น Rumor ของ Honda Dax เมื่อสักประมาณ หลายเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ first impression นะครับตอนที่เห็นรถตัวจริงๆนะครับตัวเป็นๆว่ารู้สึกยังไงนะครับมีตรงไหนที่ชอบ มีตรงไหนที่ ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้คงต้องพูดกันตรงๆนะครับ ถามว่า สิ่งที่ชอบก่อนกันแล้วกัน สิ่งที่ชอบก่อนคืออันดับแรกนะครับ เป็นราคานะครับ ราคาก็ตามที่พี่พัฒบอกนะครับ ราคาก็เท่ากับ CT 125 นะครับ ราคาย่อมเยาวมากสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับที่จะเอามาแต่งต่อกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความประทับใจจริง ๆ เลยที่ผมเห็นรถตัวจริง ๆ นะครับ เรื่องของสีนะครับ รู้สึกว่ามีความพิถีพิถันในการใช้สีมากนะครับ โดยเฉพาะตัวสีแดงนะครับ ผมว่าสีแดงเนี่ยเป็นการให้สีที่ ใกล้เคียงหรือว่าเหมือนเป๊ะเลยครับกับ dax ในตัวยุคก่อนนะครับ ยุคเก่าเนี่ยถือว่าสีเดียวกันเลยนะครับ รวมไปถึงจุดเชื่อมต่างๆนะครับ จุดเชื่อมต่างๆเนี่ย Honda ใส่ใจรายละเอียดมากนะครับ โดยเฉพาะการเชื่อมของตัวถังนะครับ ตัวถังอาจจะมีความยาวกว่า Honda Monkey เล็กน้อยนะครับ รวมไปถึง การงานประกอบต่างๆนะครับ ผมว่า ขนาดไปว่าเป็นตัวที่ เอามาโชว์นะครับ ไม่แน่ใจว่าตัว production จะงานจะเนี้ยบแบบนี้ไหมนะครับ คิดว่างานจะเนี้ยบกว่านี้แน่นอนนะครับ แต่ว่าตัวที่เอามาโชว์เนี่ย ผมว่า งานประกอบค่อนข้างจะดีมากนะครับ ผมประทับใจในเรื่องของจุดเชื่อมต่อต่างๆ มากทำออกมาได้สวย แล้วก็อย่างที่บอกครับสีให้มาตรงกันกับเป๊ะเลยนะครับ เป๊ะเดียวกับสีในยุค dax ยุคเก่าๆนะครับ ส่วนในเรื่องของ รายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพวก test drive ต่างๆเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวคงจะได้ไป test drive กันนะครับ เอาไปส่วนที่ไม่ชอบกันบ้างดีกว่า สิ่งที่มันต้องทำเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่ มอง dax เอาไว้นะครับ ผมว่าอย่างที่เคยพูดไว้ครับตอนที่ไลฟ์สดนะครับ เรื่องของบังโคลนหน้า อาจจะต้องมีการแต่งต่อแน่นอนนะครับผมมองว่าเป็นรถที่เอามาแต่งต่อได้เยอะมากนะครับเราเสียเงินกันเยอะแน่นอนครับสำหรับการซื้อ Honda Dax มานะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ตัวบังโคลนหน้าบังโคลนหลังเนี่ยคิดว่าน่าจะต้องเปลี่ยนใครที่มองว่า ใช้ของ Honda Monkey ได้ไหมแน่นอนครับใช้กันได้แน่นอนนะครับฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อของ Honda Monkey มาใส่ของ dax ได้นะครับ ยาง ผมว่ายาง มันยังไม่ค่อยเป็น trail สักเท่าไหร่นะครับผมว่า Honda Dax จะมีความเล่นเป็น trail นิดนึงจะสนุกมากนะครับเพราะเป็น ST นะครับ125 รหัสมันเป็นอย่างนี้นะครับถ้ามันเป็น trail ขึ้นมายางเป็นยาง trail นิดนึงเนี่ยน่าจะสวยกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของพักเท้าหลัง ผมว่าพักเท้าหลังอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ พักเท้าหลังอาจจะต้องเปลี่ยนเพราะว่าดูแล้วไม่ค่อยเข้ากับตัวรถเท่าไหร่นะครับ รวมไปถึง จุดสังเกตจุดหนึ่งที่ผมลองนั่งอยู่แล้วนะครับรู้สึกว่า โช้คหลังจะนิ่มไปนะครับอันนี้น่าจะ ต้องเปลี่ยนนะครับผมว่า เราจะต้องเสียเงินกับความสนุกในการ ใช้ Honda Dax ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ถามว่าแต่งขึ้นไหมโอ้โห dax แต่งขึ้นแน่ครับ ทำไมผมถึงชอบ Honda Dax เลยครับ ผมว่า ตัวผมเองนะครับเบสผมเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบรถมีคลัตช์มือสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผมชอบรถที่ไม่มีรถเล็กไม่มีคลัตช์มือแล้วก็ใช้เกียร์4เกียร์เนี่ย ผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเหมาะสมลงตัวสำหรับความคิดตัวผมเองครับโดยส่วนตัวนะ ส่วนในเรื่องของ การใช้งานต่างๆผมว่าเหมาะกับการใช้งานในเมืองไหม ก็ผมว่ามันใช้ได้นะครับเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองโดยเฉพาะการที่ มันไม่ได้มีคลัตช์มือนะครับมัน เป็นเกียร์4เกียร์แบบเกียร์วนถ้าจะไม่ผิดนะครับ ABS มีด้านหน้านะครับเป็นรถที่มี ABS ดิสเบรกหน้าหลังแต่ว่า ABS เฉพาะด้านหน้าถ้าจะไม่ผิดจะเป็น Combine Brake นะครับ ด้านหลังไม่มี ABS นะแล้วก็ ถามว่า น่าซื้อไหมน่าจองไหมนะครับ ผมเลยครับผมบอกตรงเลยครับว่า ผมไปวันแรกนะครับ วันรอบสื่อเนี่ย ไม่ครับไม่เหลือ <laughs> ก็จองมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับHonda Dax ในล็อตแรกนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะได้ทำรีวิวให้คุณได้ดูอย่างเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่อง B-inside นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การขับขี่การใช้งานหรือว่าการรักษานะครับแล้วก็เรื่องของการตกแต่งนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่เราจะได้กลับมาสนุกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Honda Dax โอเคเดี๋ยวในเทปนี้ผมจะ insert ภาพต่างๆเข้าไปเรื่อยๆนะครับหวังว่า คลิปนี้คงจะเป็นคลิปที่ให้คุณได้ดูกัน dax กันอย่างเต็มๆนะครับ แล้วก็เป็น guideline ในการตัดสินใจนะครับการจอง Honda Dax ผมคนหนึ่งครับที่จองไปเรียบร้อยแล้ว ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับคุณที่รอ Honda Dax แล้วก็ Honda Dax มาแล้วสักทีหนึ่งนะครับ โอเค B-inside เทปนี้สั้นหน่อยนะครับ เพราะว่ามีอะไรที่ต้องทำหลายอย่างเลยวันนี้ไปถ่าย งานมาค่อนข้างจะหลายบูธด้วยกันนะครับเราผมตัดเฉพาะให้กับ Honda Dax กันก่อนเลยนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปวันนี้บ๊อบบี้ขออนุญาตไปทำงานต่อก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ